ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้นมโนรานะครับ ที่เส้นบายพาสนะครับ จะ เข้ามา สี่ห้าไฟแดงนะ ตอนนี้ผมลอง ถ้าลงสะพานนะครับ เลี้ยวซ้ายไป สถานีรถไฟฟ้ารถไฟนะ เราก็ขึ้นตรงไปนะ อันนี้เป็นทางเบี่ยงนะครับ ไม่ต้องเข้าในเมืองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เร็วด้วยอะไรด้วย อันนี้เราก็ข้าม นี่นะครับ เขาทะลุนะ นี่สะพานอ่าสถานีรถไฟฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็วิ่งมานะ ลดความเร็วด้วยระวังรถตัดหน้าของตัวเองนะ เราขับไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศชิลๆแถว อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ นี่อยู่ เส้นบายพาสนะ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเข้าข้างในก็รถติดนะครับ รถเยอะ จะไปถึงไหนก็ไม่รู้ ลองเข้าไปดู ก็ตรงไปนะครับ หาดลำปำนะครับ แล้วก็ทะเลน้อย นี่นะครับ เขาทะลุ เขามันมีทะลุด้วย นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ หมู่บ้านจัดเยอะนะฮะ เนี่ยซ้ายขวา หมู่บ้านนอกดาวก็เยอะนะฮะ อ่ะเจอไฟแดงนะ ก็ถนนนี้เป็นเส้นตัดใหม่นะ แล้วก็ ต่อไปคนจะเข้ามาเยอะนะ รอไฟแดงแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะนะครับ ไปต่อนะครับ อืม รถซิ่งน่าสนใจเส้นนี้นะครับ เส้นที่ประชาชนยังมีน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าก็มี พื้นที่โล่งกว้างครับ มีคนจะแซงผมนะครับ ก็เห็นได้ว่านะซ้ายขวาจะมีร้านสวนอาหารกันเยอะนะครับ เนี่ยหลายเกือบสิบกว่าร้านนะครับ รีสอร์ทเติมนะครับข้างนี้ด้านนี้ก็มีนะ รีสอร์ท ท่านี้ถือว่าสบายที่สุดนะครับ ก็ รองรับ นี่นะครับ ทะเลน้อยลำปำเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมมีโรงแรมตากอากาศด้วยนี่ครับ น่าจะเป็นใช่นะ โรงเรียนโรงแรมไม่รู้นะครับ ก็จะมีขนส่งจังหวัดพัทลุงครับ ถ้าขวาไปนะครับ เราไปทางซ้ายแล้วกัน บ้านแร่ลำปำควนกุดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะไปอำเภอเขาชัยสนนะครับ ก็บางแก้วนะครับ จากต้นถนน ป้ายของ ถนนมโนรานะครับ ถึงเส้นเส้นนี้ที่สามสามแยกนะครับก็ประมาณสักหกกิโลนะครับถือว่าลัดมามากนะฮะ เร็วด้วยนะครับ ลำปำห้ากิโลนะครับลองเข้าไปดู ก็จังหวัดพัทลุงครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับก็ลองเข้ามา หาเสิร์ชหาดูนะวิธี มีที่ไหนบ้างนี่ก็เป็นวัดควนแร่นะครับ วัดควนแร่ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปพัทลุงครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปลำปำนะครับ นี่นะครับ อยู่เส้นนะครับสี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สี่เจ็ดนะครับเราเลี้ยวขวาไปก็ถือว่าลัดมาได้เยอะนะครับสำหรับเส้นบายพาสตรงนี้นะครับ ต้องดูรถด้วยนะครับซ้ายขวา นะครับก็จะมีวังเจ้าเมืองพัทลุงเก่านะครับข้างหน้านะครับ แล้วก็มีสถานท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับก็เห็นว่า ถนนที่นี่ครับมีการอัปเกรดนะครับนิ่มมาก แล้วก็ไม่สะเทือนนะฮะ ไม่แบบรึดรึดรึดนะครับสุดยอดมาก นะครับก็อีกเหลือสาม สามกิโลนะครับถึง หาดลำปำนะครับเป็นสถานท่องเที่ยวนะครับสุดเส้นในนี้เลยนะครับเส้น สี่ศูนย์ สี่เจ็ดนะฮะ ก็ถือว่า ทางหลวงทำหมายเลขที่ น่าทึ่งครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเส้นไหนคืออะไรสำคัญยังไงนะครับ เอาละครับ นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับก็ไปทะเลน้อยนะครับหรือว่าถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับแปดสิบพรรษานะครับ แล้วก็ มาดูนะครับ บริเวณหาดลำปำนะครับ นี่นะครับวังเจ้าเมืองเก่านะครับ จะค่อยมาแวะดู อ่านี่ครับถ้า เลี้ยวซ้ายครับ ถ้าตรงไปนะครับหาดสำราญสุขลำปำนะครับเลี้ยวซ้ายก็ทะเลน้อยนะครับ ก็ผมเคยมาทางทะเลน้อยเหมือนกันครับ เส้นถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ได้รู้เส้นทางต่างๆนะครับสำหรับของพัทลุงครับถือว่า สุดยอดมาก นะครับเมื่อกี้เลยมาแล้วเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็บริเวณนี้มีสถานท่องเที่ยวครับมีร้านอาหารสวนอาหารมีรีสอร์ทอะไรเยอะแยะ นะครับให้เรารับพักผ่อนช่วงวันปิดเทอมหรือว่าฤดูกาลต่างๆนะครับ ก็เหมือนกับหาดสมิหลาบ้านเรานะแต่ว่าบ้านเรามีทรายครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็เป็น ลองเข้าไปดูนะครับสวยงามไหม นี่นะครับก็จะมีโรงอาหารนะครับมี โรงแรมลำปำนะครับมี สุดสุดยอดอาหารที่ทางนะครับ หาดแสนสุขสำราญสุขลำปำนะครับ พัทลุงก็แวะจอดที่นี่แล้วก็ เข้าไปดูเดินสวนต่างๆ มี บ้าน วังชาก็มีนะครับอ๋อนี่ครับฝั่งนู้นมี โพงพางเยอะแยะนะครับลง ลงไปถ่ายรูปหรือว่าลงไป ยินดีต้อนรับนะครับ มีศาลารอรถด้วยนะครับ รถบัสคงจะจอดตรงนี้นะครับรถบัสนะบริเวณนี้ ก็คนไหนก็มาสักการะได้เลยนะครับ นะครับเราเราถึงทางเข้าแล้วนะครับเราลองเข้าไปดูนะครับเป็นไงบ้าง นี่ครับก็จะมีตลาดน้ำนะครับลำปำด้วย แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ช่วงประมาณนักบ่ายโมงครับตรงร้อนนะไม่มีใครมาแล้ว ผมก็จะมีตัวรถนะโบราณเก่านะครับ สุดยอดมากนะครับรถบดสมัยก่อนนะถือว่าเจ๋งดีนะครับ ถ่ายรูปด้วย โอ้มีห้องละหมาดด้วยนะครับบริเวณนี้ ห้องละหมาดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็ถือว่าร่มรื่นดีนะที่นี่ ประชาชนให้ความเคารพสักการะโอมี ที่พักศาลาจะมีหนังใหญ่นะครับติดอยู่ด้วยทุกช่องนะ ก็สถานที่จอดรถนะครับ ห้ามซื้อขายของครับ เพราะว่าลำบากเหลือเกิน ขยะเหลือเกินนะฮะ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะที่นี่นะครับทำให้ มาท่องเที่ยวได้นะบริเวณนี้ เอาอาหารมากินก็อย่าลืมเก็บขยะด้วยนะครับ ฝั่งโน้นก็ไปอีกฝั่งนึงฝั่งโน้นก็มีอาหารด้วยนะครับ ตลาดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มีป้ายเลยฮะ อืม นู่นนะครับ ก็มาได้เลยครับที่นี่สวนน้ำนะครับลำปำ อืม ก็จะมีให้อาหารด้วยนี่ให้อาหารปลาบริเวณนี้นะครับนะครับ ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวให้ได้นะครับ ที่ พัทลุงบ้านเรานะครับ นี่สโลแกนเขาครับจะมีปลา มีอะไรอยู่ นะครับ ที่นี่ลำปำนะครับ ครับก็มาเช็คอินได้ที่บนนี้ครับที่นี่ลำปำนะครับ พอด้านหลังจะมีนี่นะครับ ทะเลบ้านเรานะทะเลทะเลอยู่ข้างในนะครับ ทะเลในนะจะมี ก็สี่ก็ห้าฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพวกกระแสสินนะครับ ฝั่ง ตรงข้ามนะครับ เพราะมันเป็นทะเลในนะครับบริเวณนี้ ทะเลในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะมี สงขลาพัทลุงแล้วก็นครศรีธรรมราชนะ นครศรีธรรมราชอยู่บริเวณนู้นนะครับ ก็จะมีสะพาน เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ บริเวณนู้นนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับก็จะมีของเด็กเล่นด้วยครับ ฝั่งนู้นจะมีสวนอาหารนะครับ แล้วก็ตลาดน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่นี่ลำปำนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณพลัสด้วยนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ที่พัทลุงนะครับ ขอบคุณครับ